ดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมKRITSOYAวันนี้เราจะมา เคลียร์ไอกองบ้านนี่นะครับ ก็คือหนังสือตอนนี้มันล้นทะลักเกินไปนะครับแล้วก็ยังมีที่ว่างที่หนึ่งสิ่งที่ผมจะทำคืออะไรล่ะสั่งตู้นะครับนั่นแหละโอเคเราสั่งมาแล้วเมื่อวานเราสั่งมาตอนประมาณเกือบ5 โมงได้นะครับผมเห็นมันขึ้น flash sale ใน Shopee ก็เลยกดสั่งมาพอกดสั่งมาวันนี้มาส่งนะครับตอนบ่ายโมงถือว่าโคตรไวนะครับร้านมาส่งเองประกอบให้เรียบร้อยนะครับประกอบฟรี ค่าส่ง400กับตัว ตู้แค่795มั้ง จำราคาไม่ได้นะครับก็ เดี๋ยวไปหยิบกันนะครับอยู่หน้าบ้านอันนี้ก็เคลียร์หนังสือให้มันว่างเตรียมเอาตู้มาวางโอเค นะครับ นี่ครับตู้ก็คือเมื่อกี้เขาประกอบ เขาก็มานะครับก็โทรมาเขาก็ประกอบตรงนี้นะ5 นาทีเสร็จปุ๊บได้ตู้ฟุ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ตู้มาแล้วแต่เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดซะหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูตอนมันถึงบนห้องเลยแล้วกันเพราะผมต้องขนย้ายอีกโอเค ทุกคน ย้ายมาเสร็จแล้วมันก็ดูเข้าที่เข้าทางนะครับแต่เดี๋ยวเรามารีวิวตู้กันก่อนมานะ โอเคครับนี่คือตู้ที่ซึ่งซื้อมาจากร้านที่ผมลงไปใน โพสต์ชุมชนนะผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับเหมือนตู้นี้ ครับแต่ว่าเหมือนตู้อ่ะ อันนี้จะเป็นที่ผมซื้อมานานแล้วมันจะเป็นไซส์เก่านะครับมันจะเตี้ยกว่าประมาณ นี้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีปัญหากับการใช้งานของผมสักเท่าไหร่ก็โอเคไม่มีอะไรนะครับ มันก็จะเตี้ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ย นะครับโอเค อันนี้ก็เป็นล่าสุดนี่คือตู้แรกที่ซื้อมานะครับแต่ว่า ไอ้ตู้เนี้ยมีปัญหาเยอะมากนะผมซื้อมาราคาแพงกว่าตู้นั้นด้วยนะครับ อันนี้คือตู้เห็นไหม ไม้เนี่ยตู้แบบอื่นนะครับมันจะเป็นประกบปิดบนแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบข้างนะครับซึ่งมันไม่ดีเลยนะเอาจริงๆผมใช้มานี่ไม่ work นะครับ ความสูงเท่ากันเลย2ตู้นะครับ ผมว่าแบบร้านเนี้ย work มากนะครับส่งค่อนข้างไวก็ ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับ ดูรวมๆดูรวมๆนะครับ นะครับนี่อ่ะ อันนั้นจะเป็นตู้ที่ผม อันนั้นเกิน20 ปีแล้วมั้งตู้นั้นนะครับผมว่ามันเอามาลงล็อกพอดีเห็นปะพอใส่อย่างเงี้ยนะครับก็ดูสวยดีแล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นที่ผมไปซื้อจาก ไทยวัสดุนะครับมาทำเมื่อ มาเชื่อมเองอะไรเองนะครับ ไม่ได้เชื่อมสิเขาเรียกว่าอะไร เอามาเจาะนะครับแล้วก็แปะนะครับเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะทำให้มันเต็มข้างบนนะครับจะได้มีที่เก็บเยอะๆแต่ปัจจุบันก็ ถ้ามีอีกตู้นึงเนี่ยหนังสือพวกนี้น่าจะพอดีนะครับใส่ไป ก็น่าจะหมด นะครับอ่ะนี่ไอ้ตู้กลางเป็นตู้แรกของผมก็จะเป็นไซส์เก่า มันก็จะเล็กนะครับแต่มันก็ยังใช้งานได้ดีผมก็โอเค เก็บไว้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตู้ที่2ซึ่งตู้นี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันงานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นป่ะแผ่นหลังก็เป็นสีขาวอ่ะทำไมแทนที่มันจะเป็นแบบเป็นไม้แบบนั้นอ่ะมันเป็นสีขาวเงี้ยมันก็ไม่สวยแล้วนะครับแต่ซื้อมาแล้วก็โอเคทำใจนะครับตอนนั้น มันก็ไม่พูดว่าถูกไม่ได้หรอกราคาพอๆกันเลย2ตู้เนี้ยนะครับเป็นรุ่นสูงเหมือนกันแต่ว่าคุณภาพคนละแบบกันเลย นะครับก็แนะนำแบบนี้ work มากนะครับ ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวเอาหนังสือใส่ตู้กันนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย ก็คือไม่คิดว่ามันจะเต็มนะครับ นี่คือหนังสือทั้งหมดที่ผมมีแล้ว ก็ตอนแรกเนี่ยมันจะใส่พวกตรงพวกตู้ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยไปกวางกองๆเลยตอนนี้คือใส่ไปหมดแล้วนะครับ สงสัยอนาคตต้องซื้อไอ้ชั้นนี้มาเพิ่มให้เต็มนะครับ เพราะว่าช่องมันเหลืออยู่แค่นั้นเอง ก็จะเต็มอีกรอบนึงนะครับ ก็ ผมเจอแล้วไอ้ตู้กลางเนี่ยที่มันเตี้ยกว่าชาวบ้านเห็นไหม ตู้ที่มันเตี้ยกว่าชาวบ้านเนี่ยครับ ข้อเสียคือ มันใส่นิยายสมมติเป็นเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพใช่ไหม มันจะใส่ตู้นี้ไม่ได้นะครับ เอาแค่เนี่ยหนังสือตรงนี้เห็นไหมคือเมื่อกี้ที่ผม ให้ดูเนี่ยถึงผมจะให้ดูแค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าคือมันไม่พอจริง ตรงนี้มันยังพอว่างอยู่ผมก็ต้องมาใส่ตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับมาใส่มาแซมชั้นนะครับ ให้มันพอเพราะว่ามันไม่พอจริงก็คือ ผมซื้อมาวันเดียวไม่คิดว่า มันจะเต็มอีกแล้วนะครับ ต้องมีข้างบนจริงๆ ก็นี้จะเป็นบางคนเห็นเอ้ยทำไมมุมมันแปลกตาไปนะครับ นี่คือห้องอีกห้องนึงที่ผมย้ายมานะครับ ก็เพราะว่าห้องเก่า ฝั่งผนังเนี่ยครับ มันจะโดนแดดตอน ทิศ ตะวันตกใช่ไหมมันก็จะโดนแดดตอนเย็นนะครับมันร้อนนะครับ เช่นเนี่ยตอนเนี้ยเวลา 4:30 โคตรร้อนนะครับ แต่ห้องนี้ยังไม่ร้อนนะครับ เนี่ยแล้วก็ซื้อม่านที่มันกัน UV มาช่วยห้องนี้เย็นเลยอยู่สบายนะครับ ก็แต่มันจะไม่ใช่สีเหมือนเดิมนะ ห้องมันก็ไม่ได้ทานะขี้เกียจก็เลยโอเค แต่เดี๋ยวพอชั้นหนังสือเต็มมันก็ไม่เห็นแล้ว พวกสีคงสีขาวอะไรพวกเนี้ยนะครับ จบไป ก็แนะนำจริงๆครับตู้นู้นนะครับ ขนาดนั้นกำลังดีเลย ถ้าสมมติใครไม่เคยซื้อ ใครไม่เคยมีขนาดเล็กแล้วซื้อเลยขนาดนั้น สัก3ตู้เรียงกันเนี่ย ผมว่าสวยกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าของผมก็มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะครับ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยากให้ผมรีวิวห้องที่ผมอยู่ตอนนี้กับห้องเก่าไปเทียบกันว่า ตอนนี้ห้องเก่าเป็นยังไงก็ลองบอกมาใต้ คลิปนะครับ ถ้ามีคนอยากดูเดี๋ยวผมจะได้ทำนะ เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ก็เลยไม่ถ่ายแล้วกันอะไรเงี้ยอ่ะ ไม่มีอะไรแล้วมั้งครับอ่ะรีวิวสำหรับรีวิวตู้นะครับ เยี่ยมเลย ก็มันเป็นรุ่นที่เรียกว่า ยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมพอสมควรสำหรับไอ้เจ้าตู้นี้ โอ้ยติดของต้องมากวาดอีกนะครับ มันก็เป็นตู้ที่ ในกลุ่มเขาใช้กันเยอะนะครับ ในกลุ่มหนังสือเนี่ย เพราะว่ามัน ถ้าสังเกตดูมันจะเก็บแบบหนังสือได้เยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้อ้วนแบบลงมาเหมือนตู้อย่างเงี้ยอ่ะเห็นนะ ตู้มันอ้วนนะครับ พอใส่หนังสือปุ๊บมันก็จะลึก แต่อันนี้ก็คือแบบ หน้ามันจะพอดีหน้าหนังสือเนี่ย เห็นปะ ก็มันก็จะสวยว่างั้นเถอะนะครับ ไม่มีอะไรมากประมาณนี้ เดี๋ยวพวกนี้ผมก็คงต้องโละบ้างนะครับ มันเป็นหนังสือที่มันไม่ครบเล่มเนี่ยอะอย่างมีนารูโตะอะไรเงี้ย ก็คงต้องโละทิ้งนะครับ เพราะว่าจะตามหาครบชุดก็ยากอะไรเงี้ย หลายๆเรื่องเลย เต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยฮายาเตะ เนกิมะ โปเกมอนนะครับโปเกมอนก็ขายไม่ได้หรอกมั้งสภาพนี้ครับเนี่ย Fairy Tail ก็ยังไม่ครบขาดหลายเล่มนะครับ ขาดขาดขาดไปหมดเลยเนี่ย มีโดเรมอนโดเรมอนนะครับโดเรมังไมเคิลอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับคลิป รีวิวชั้นหนังสือก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย